สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ครับพอคุณปอสองพี่น้องวันนี้ครับมีน้องแสบๆครับ มกหมูมกหมอบปลาย้อนนะพี่น้องนี่ครับเครื่องวัตถุดิบพี่น้อง แสบๆกันครับ ไว้เบิ้งพี่น้องวันนี้ปลาย้อนเขาแพ้แล้วนะครับ เออแพ้แล้วเอาเกลือใส่หน่อยพี่น้องให้มีรสชาตินะครับกับตำ พริกแห้งกับกระเทียมนะครับตำเครื่องแกงนะพี่น้องกับตะไคร้นะครับนี่ครับ ผักอีตูกับผักซีลาวใบมะกรูดนะพี่น้องให้เบิ่งวิธีการเฮ็ดกับแซ่บๆกินแซ่บๆครับมื้อนี้ มกหม้อปลาย้อนนะครับพี่น้องน้ำแกงน้ำแกง ต้องเอาน้ำใส่หน่อยนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็เครื่องแกงลงครับมีตะไคร้นะครับพริกแห้ง หอมแดงนะครับพี่น้องตำเครื่องแกงนะครับแซ่บๆกันครับ ลงทำน้ำใส่หน่อยครับมกหม้อครับ รอให้น้ำมันเดือดครับบัดนี้ ตามด้วยปลาแดกนะพี่น้องปลาร้าครับอาหารอีสานขาดไปพี่น้องเอ้ยคนอีสานเขาเห็นน้อยกินครับ ตามด้วยปลาร้าปลาแดกปลาแดกน้อย ตามด้วยผงนัวครับบัดนี้ครับผงนัวครับใส่พอแซ่บๆพอนัวๆหน่อยพี่น้อง เอากับคนนะครับให้มันละลายพี่น้องรอให้น้ำมันเดือดจักหน่อยนะครับเอาตามด้วยพระเอกของงานพี่น้องเพราะน้ำเดือดแล้วนะครับ ปลาย้อนนะพี่น้องคอยวางนะครับร้านเห็นนั่นนะครับ นี่คือหมกหม้อครับใส่น้ำอุจูหน่อยพี่น้อง พอเขาเดี๋ยวผักลงกาวให้น้ำมันยุบนะครับ ให้เพิ่มน้ำเล็กน้อยนะครับ ปลาย้อนนะพี่น้องตัวงามกับปลาย้อนน้ำแกงพี่น้อง ตรงนี้น้ำแกงครับติดปลาย้อน แซ่บๆพี่น้องกันหมกหม้อสูตรอีสานบ้านเฮา นะครับ หมอพี่น้องคอยวางนะครับเราเขาปิดฝาไปนะครับ ห้ามคนครับปลาจะไม่คนหนูนะครับบ่ให้คนมันสินั่นนะครับหลังจากปลาสุกนะพี่น้อง อันนี้เขาห้ามคนนะครับหมกหม้อปลาสีเลนะครับใบมะกรูดลงไปครับ ตามด้วยหัวหอมนะพี่น้องเออ ผักหอมนะครับพี่น้องผักหอมบัวนะครับ ผักหอมนะครับ ใบหอม ผักซีลาวพี่น้อง มกนี่ขาใบมกหมอมกหยังนะครับผักซีลาวเพิ่มความหอมนะครับ ตามด้วยผักอีตูครับแมงลักบ้านเฮาหอมๆพี่น้องครับคือสูตรหมกหม้อปลาย้อนอีสานบ้านเฮาแซ่บๆพี่น้อง จัดไปครับ เราปิดฝาครับบาดนี้ ห้ามคนนะครับพี่น้องแต่คนปลาสิเละนะครับเขาแค่เน็กไว้สิครับ ห้ามไปคนนะครับแต่คนมันปลาเละมันไม่ได้กินพี่น้อง นี่ครับเฮ็ดง่ายๆครับหมกหม้อโอ้หอมพี่น้องหอมผักอีตูครับ แมงลักเลยพี่น้องหอมๆครับ คือเอาแล้วนะพี่น้องปิดแก๊สแล้วพี่น้องเอาแล้วนะครับกินอย่างเดียวพี่น้องมาจวดจ่าน้ำกันบาดนี่ พี่น้องสุดยอดครับมากินน้ำมันครับหมกหม้อ ปลาย้อนนะพี่น้องแซ่บๆจัดไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องวันนี้ก็พอกับคุณพ่อลูกสองกับคุณภรรยาเราพี่น้องวันนี้ครับเมนูนุ่นนัวแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
แม่น
หมกหม้อปลาย้อนนะพี่น้อง
จ้ะ
แซ่บๆตำบักหุ่งครับพี่น้องช่วงแรงๆนะครับคือเก่าพี่น้อง
ปลายอนน้ำแกงพี่น้อง
นะพี่น้องนัวๆ น้ำแกงนะครับ นัวๆแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง อืมมันนะ มาพี่น้องมาเบิ่งปลาย้อนพี่น้องมันขนาดมันยาวๆเลยพี่น้องโอ้สุดยอดเลย เบิ่งพี่น้อง หมกสูตรคุณแม่นะพี่น้อง โดยบ่คนพี่น้องมันจังบ่แตกบ่ละลายนะครับ จานมันลองเบิ่งกันนะ อืม อืม
อืม ยอดเลย
นะครับนัวๆมันขนาดพี่น้องปลาย้อนโอ้สุดยอดเลย มันครับ อืม อืม หอมปลาแดก ปลาย้อนเป็นปลาเนื้ออ่อนนะพี่น้องราคาก็แพงเนาะ
แม่นจ้ะ
ราคาแพงนะ ปลาแซ่บ
ปลาหายากพี่น้อง
ถือว่าแซ่บ หายากปลาเนื้ออ่อนแซ่บพี่น้อง
อืม เนื้อขาวๆมัน
ผักชีลาวพี่น้องผักหอมบัว แซ่บ อืม นัวครับมันเหนียวๆเลย
สุดยอด เนาะ
เอา ตัวยังไง
อืม
พี่น้องมันมัน อืม อืม โอ้โหกรอบกรอบสุด เดี๋ยว รสจัด ไม่แน่ใจไม่น้องไม่แน่ใจมือ อืม หมกหม้อแบบมีน้ำนิดหน่อยพี่น้องน้ำเพราะจุก็จะสด
แม่นพี่น้อง
น้ำนั้นว่าแต่แห้งหลายเดี๋ยวสิบ่แซ่บนะครับ
อืม ตัวขาวๆงามๆอืมสุดยอดเลย
อืมสุดยอดเลย
มัน
มันอะไรอยู่ข้างหน้ามันเนาะ
ๆอืม อืม
ลองพอดีฮะ อืม
ลงตัวไปเลยพี่น้องว้าย เนื้อเน้นๆพี่น้อง อืม
อืม บ่ต้องสืบว่าความแซ่บ
ว่าเลย
ว่า อืม อืมหอมใบมะกรูดเนาะดับคาว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เนื้อมันมัน
อืม แบบพี่น้อง
ครับข้าวเหนียวร้อนๆหอม
อืม
ครับ อ่า อืม
มันพี่น้อง
มันครับ
อืม
ปลามันอะไร
คนแฮงไปพี่น้อง
คนแห้งมันถึง
ปานไหน
มันปลาเนื้ออ่อนเนาะ
แม่น
มันแตก มันสิมุน
แต่ มุน
<laughs> ภาษาอีสานมันสิมุนนะพี่น้องแต่คนดูคนดูมันสิมุน ผู้เฒ่าด่าก็ไปแกงปลาเฮ็ด หมกปลานี่ห้ามคนว่าซั่นว่า
อืม ครับ ขาว
อืม อืม แซ่บครับ อืมดูดหัวน้ำตาดุน
อืม
ตาหมุนติ้วๆเลยอะก็มันคือ
มันมันเนาะ
อืม นัวทั้งมันทั้งนัว มันครบเครื่อง แซ่บการหมกหม้อ
อืม อืม โอ้ย เขายากพี่น้อง
อืม อ๋อตัวนี้ไหม
จับเด้
มึง ตัวเป๋ๆไง อื
กลางมันอ่อนพี่น้อง
อืม
อือฮึ แซ่บ
อืม อืม มันครับ โอ้ไต่ท้องมันมันอะไรปาก
อีหลี
อืม
อืมแซ่บ
อืมเอาเบิดนะ อืม มันไต่ท้องไปหน่อยอะไรปาก
เหงื่อแตกเหงื่อแตก <laughs> ลมหนาวก็เริ่มมาแล้วเดะพี่น้อง
อากาศหนาวพอดีครับ ช่วง
ลมว่อยๆ
ฝนก็สิเบิดแล้วพี่น้องมีแต่
ฝนใกล้หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้วล่ะ มันยามหนาวแล้วบัดนี้ นี่สิยามเกี่ยวข้าวใส่บ่วงเด้อพี่น้องใส่หนูหาหนู อืม ตอนนี้โตแล้วนะพี่น้องมันมันแซ่บๆกัน ปลาเนื้ออ่อนแซ่บแซ่บครับ ปลาย้อนปลาเนื้ออ่อนที่แซ่บ เป็นไข่ปลาเตี้ยมปลานางนะพี่น้อง
แต่มันจะมีความมันหลายกว่า
ครับ
อืม
อืม นั่นแหละมันพี่น้อง
อา
ที่ผู้เฒ่าเนาะ
นั่น
ปั้นเขาปั้นยังไงผู้เฒ่าว่าห้าม จำจังซี่พี่น้อง อื
อืม
ม
ยอด
นี่ครับ มึงพี่น้องมันแซ่บบ่แซ่บมึงโอ้ แซ่บไหม
แซ่บ
ครับพี่น้อง มื้อนี้กับ มีเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ขอลาไปก่อนพี่น้อง นี่คือเมนูพี่น้องแซ่บๆนัวๆคือหมกปลาย้อนหมกหม้อปลาย้อนอีสานบ้านเฮานะครับปลาย้อนน้ำแกงนะพี่น้อง กับตำบักหุ่งพี่น้อง
จ้ะ
แซ่บๆช่วงแลงๆนำกันครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับพี่น้องเนาะจังว่ากันคลิปหน้าครับ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่
ครับเพื่อเป็นกำลังใจคุณปลาลูกสองครับคุณภรรยาครับ
จ้ะ
ในเฮ็ดคลิปดีๆเฮ็ดเมนูแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับจังว่ากันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับเป็นเป็นกำลังใจกันและกันครับ
ค่ะ